ให้เรา ตั้งจิตตั้งใจ น้อมจิตน้อมใจของเรา ฝึก จิตฝึกใจของเราด้วยความไม่ประมาท อาศัยลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก ฝึก จิตฝึกใจของเรา อาศัยลมหายใจนั่นแหละ เป็นกุญแจ เป็นสิกขาบท ที่จะ เรียนรู้ การเป็นอยู่ การหมุนเวียนเปลี่ยนไป เพราะการหายใจเข้า มันก็จะ เกิดชีวิต หายใจออก มันก็จะเกิดชีวิตสืบต่อกัน การเปลี่ยนแปลงของชีวิต มันเปลี่ยนแปลงแบบสืบต่อกัน เหมือนลมหายใจนั่นแหละ มันทำหน้าที่ หายใจเข้าที่สุด มันก็จะหายใจออก หายใจออกที่สุด มันก็จะหายใจเข้า เพราะนั้นการเรียนรู้ ตัวตน ที่เป็นมายานั้นมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เป็นความรู้สึกที่ฝังแน่น เพราะนั้นการที่จะสลัดจาคะอารมณ์ ออกจาก จิตจากใจ สลัดอัตตาตัวตนออกจากความรู้สึกที่เป็นตัวตนนั้น ก็ต้องอาศัย ความเพียรอาตาปี ถ้าเราไม่ได้กำหนดเราก็จะไม่เห็น สติเราก็จะตามไม่ทัน เพราะการหายใจเข้า การหายใจออกนั้นมันเป็นเหมือนกับชีวิตที่สืบต่อกัน มันก็จะไม่เห็นการเกิดดับ เหมือนกระแสไฟ ที่เรามองเห็นไฟสว่างอยู่ เหมือนไฟมันไม่ติดดับ ด้วยความ ติดดับ ของกระแสไฟฟ้า มัน ต่อเนื่อง ดับติดต่อเนื่อง เร็ว เราก็เลยมองเห็นมันสว่างตลอด เหมือนชีวิตของเรา เราใช้ด้วยความประมาทเหมือนกับเรามีชีวิตตลอด แท้ที่จริง ชีวิตของเรา มันเกิดดับเกิดดับตลอด มันหายใจเข้า หายใจเข้ามันก็เกิด หายใจออกเกิด หายใจเข้ามันก็ดับ ขณะที่มันเกิดลมหายใจออก ลมหายใจเข้ามันก็ดับ ขณะที่มันเกิดลม หายใจเข้าเกิด ลมหายใจ ออกมันก็ดับ มันอาศัยการเกิดดับ ที่ต่อเนื่องกัน ชีวิตของเราจึงดูเหมือน มันยั่งยืน ดูเหมือนมันมั่นคง ในความยั่งยืนที่เรามีความรู้สึกของชีวิต ในความมั่นคงการเป็นอยู่ของชีวิตนั้น มันอยู่ด้วยความเกิดดับเกิดดับ มันอยู่บนความไม่ยั่งยืน เพราะนั้นการฝึกสติสัมปชัญญะ เรียนรู้ให้เห็นตามความเป็นจริงนั้น มันจะทำให้เราถอนอัตตานุทิฏฐิ ถอนความ เชื่อ ความเห็นผิดว่ามันยั่งยืน เห็นว่ามันเป็นอัตตาตัวตนที่มั่นคงออกไปเสีย เพราะความไม่ยั่งยืนแห่งสังขาร มันเกิดดับเกิดดับ ความผันผวน การเปลี่ยนแปลงมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลา สัจจะคือความจริงในข้อนี้ พระโยคาวจรทั้งหลาย ผู้ที่ไม่ประมาท ผู้เห็นภายในวัฏสงสาร จึงต้อง อาศัยการเกิดดับ เพื่อไขกุญแจของความ มั่นคงและอัตตาตัวตน ที่ยิ่งใหญ่ที่ความมัวเมาลุ่มหลงของเรา ได้ ปลูกฝังไว้ด้วยสัญญาณคันโท เอาความจริงทีละนิดทีละนิดเติมเต็มไปละสัญญาเหล่านั้น ความจริงที่เกิดขึ้นจริง เพื่อจะถอดถอนลูกศรคือความเห็นผิด ว่าอัตตาตัวตนนั้นมั่นคง นี่ตัวฉันที่มั่นคง นี่ความดีความชอบฉันที่มั่นคง นี่สมบัติพัฒฐานของฉันที่มั่นคง ล้วนแต่อยู่ในกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตา ล้วนแต่อยู่ในกฎของความ ไม่เที่ยงแท้แน่นอน เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เหมือนลมหายใจเข้าเกิดขึ้นลึกเข้าไป ตั้งอยู่สักพัก ก็ดับไป ลมหายใจออกเกิดขึ้นตั้งอยู่สักพักมันก็ดับไป ลมหายใจเข้าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ความจริง อันเป็นจริงโดยสัจจะข้อนี้ ผู้ที่เห็นด้วยปัญญา ว่า สังขารเป็นของไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป พินิจพิจารณาด้วยปัญญาเห็นด้วยปัญญา จักษุก็คือ ดวงตาคือปัญญา เมื่อปัญญาของเราเห็นตามความเป็นจริง ความเชื่อผิดความเห็นผิดความมัวเมาผิด มันก็จะจางคายออกไป เช่น ความดีใจเกิด ความเสียใจมันก็ดับ ความเสียใจเกิด ความดีใจมันก็ดับ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้มันอาศัยกันเกิดอาศัยกันดับ เพื่อเป็นมายา เป็นมายา ของอารมณ์เป็นมายาของรูปนามธาตุขันธ์ อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้น ในขณะที่อารมณ์ที่เป็นที่ตั้งของความพอใจเกิด อารมณ์เป็นที่ตั้งของความไม่พอใจดับ อารมณ์ ที่เป็นที่ตั้งของความไม่พอใจเกิด อารมณ์เป็นที่ตั้งของความพอใจมันก็ดับ มัน อาศัยอัญญมัญญะมันอาศัยกันเกิดดับ เพราะนั้นพระโยคาวจร ผู้ไม่ประมาท ผู้ที่มีความเพียรอยู่เป็นปกติ จึงต้องอาศัยตัปปะตะโปจะพรหมจริยันจะ พรหมจรรย์จะเกิดขึ้น ก็ต้องอาศัยตบะ อาศัยความรู้ตัวทั่วพร้อม เห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นในอดีตมันก็ดับไปแล้วในอดีต สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมันก็ดับในปัจจุบัน สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมันก็ดับในอนาคต มันจะดับอยู่ใน เวลาของมัน ที่มันเกิดดับนั่นแหละ อาศัยสัญญาณขันโท ความจำได้หมายรู้ เอามายึดมั่นถือมั่นมันจึงสะสม สะสม จนเป็นอุปนิสัย จนเป็นความรู้สึกที่เป็นสิ่งที่ใช่ มั่นคงและก็เที่ยงแท้ ถ้าเราฝึกบ่อยๆปุณะปุนังฝึกจนเป็นนิสัย ฝึก จนเรียนรู้เข้าใจกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ เรียนรู้เข้าใจของกฎของความเป็นจริง สิ่งที่มันเกิดขึ้นนอกเหนือ เหตุและผลนอกเหนือ สิ่งที่เราปรารถนาและต้องการ เช่นร่างกายนี้เราไม่ปรารถนาที่จะให้มันแก่มันก็แก่ ไม่ปรารถนาให้มันเจ็บมันก็เจ็บ ไม่ปรารถนาให้มันป่วยมันก็ป่วย ถึงเราอยากป่วย มันไม่ถึงเวลาป่วยมันก็ไม่ป่วย มันจะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด ชีวิตนี้ จึงต้องอาศัยสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมฝึกฝนอบรมจิตใจของเรา การเวลาล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ เราอยู่ทำอะไร เราอยู่ด้วยความเห็นความสำคัญมั่นหมาย ในเกียรติใน ที่ยศชื่อเสียงลาภ ยศสรรเสริญในโลกธรรมอยู่ เราก็จะถูกโลกธรรม ย่ำยีเอาเสียดแทงเอาแต่ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม ตื่นออกมาจากโลกธรรม เห็นโลกธรรมเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป สุขเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ยศเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป สรรเสริญเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นินทาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เมื่อเราพินิจพิจารณาเห็น โลกธรรมทั้งหลาย ที่มันครอบงำจิตใจ ที่มัน ครอบงำ ชีวิต ความรู้สึก ทั้งหลายทั้งปวงในโลกธรรมแปดเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เห็นด้วยปัญญาอย่างนี้ เราจึงจะเป็นบุคคลที่เหนือดวง การเหนือดวงก็คือเหนืออารมณ์ เหนือความ รู้สึกของดวงใจ ดวงชื่อเต็มก็คือดวงใจ ถ้าเราฝึกสติสัมปชัญญะให้ใจเราดี เหนืออารมณ์ โลภโกรธหลง เราเป็นคนเหนือดวง หรือเป็นบุคคลที่หาได้ยากเขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่ไม่ปล่อยให้ดวงใจถูกย่ำยีนั่นแหละ จึงชื่อว่าเป็นบุคคลที่เหนือดวง เหนือ โลภโกรธหลง เหนือสุขเหนือทุกข์ เหนือความพอใจไม่พอใจเหนือความอิจฉาริษยา เหนือความยินดียินร้ายฝึก จนเหนือสิ่งเหล่านั้นนะจึงว่า เราจะเป็นคนเหนือดวง ดวงก็คือดวงใจที่ย่ำแย่ดวงใจที่มัวเมา ดวงใจที่มีอารมณ์โลภโกรธหลง ครอบงำอยู่นั่นแหละ เพราะนั้นอาศัยความ ไม่เที่ยงแท้แน่นอน อาศัยสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นแหละ เป็นกุญแจ เป็นกุญแจดอกสำคัญ ที่จะทำให้เราเป็นอิสระ จากสิ่งทั้งหลายทั้งปวงด้วยปัญญาเห็นชอบ สัมมาทิฏฐิสมาทนาสัพพทุกขอปัจจคุง ถ้าเราเห็นตามความเป็นจริง เราก็จะ ก้าวออกมาจากทุกข์ทั้งปวงได้ ทุกข์มันเกิดขึ้น ก็เพราะเราไปเอาทุกข์มาเป็นเราเอาสุขมาเป็นเรา เมื่อเราไปสำคัญมั่นหมายว่ารูปเป็นเรา รูปเปลี่ยนแปลงไปเราก็รับไม่ได้ เราสำคัญว่าความรู้สึกที่เป็นสุขเป็นทุกข์เป็นเรา เมื่อมันเปลี่ยนแปลงไปเราก็รับไม่ได้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่ว่าจะเป็นรูปธรรม นามธรรม รูปธรรมก็คือรูปกายของเรา อัจฉตาธรรมาคือรูปกาย ตัวเราพหิทธาธรรมา รูปกายข้างนอกที่เราเห็นเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เป็นบุคคลนั้นบุคคลนี้ล้วนแต่อยู่ในกฎของความจริงหนึ่งเดียวกันก็คือ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ถ้าเราเห็นด้วยความจริงแบบนี้ เราก็จะถอนความมัวเมาลุ่มหลงในรูปประกายของเรา เราจะถอนความมัวเมาลุ่มหลงในรูปประกายของบุคคลอื่น ไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นนามความ รู้สึกดีใจเสียใจความพอใจไม่พอใจความอิจฉาริษยาทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป หามั่นคงไม่ เราเห็นตามความเป็นจริงมันเกิดดับเกิดดับเหมือนกระแสไฟ ที่เราเห็นแสงสว่างโล่อยู่ก็ต้องอาศัย การเกิดดับเกิดดับอย่างต่อเนื่อง จึงเกิดกระแส ไฟเกิดความ สว่างไสว ชีวิตของเราก็เช่นกันที่เราเห็นเป็นชีวิตเป็นอัตตาตัวตนของเรา ที่ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดพอใจไม่พอใจเนี่ย มันตั้งอยู่บนพื้นฐานของ ความ ไม่แน่นอน คือมันเกิดดับมันตั้งอยู่บนความเกิดดับเกิดดับนะมันอยู่ด้วยความ เกิดดับนี่ เพราะนั้น ชีวิตนี่ มันมีความตายเป็นที่สุดรอบ เราไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เพราะนั้นเมื่อความตายอยู่เบื้องหน้านะ ชราโมหิชรามรณติโตเนี่ยมันอยู่เบื้องหน้าก็ อยู่ชีวิตเนี่ย เพราะนั้น การฝึกจิต ที่มาอาศัยโลก ไม่มามัวเมา ไม่ลุ่มหลงในโลก มันจิตก็จะเป็นอิสระในการเป็นอยู่ในการใช้ชีวิตก็ดีในการ ยังไงก็ดีมันก็จะเป็นอิสระจากโลก อิสระจากนาม อิสระจากตัวตนบุคคลเราเขา อิสระจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ด้วยความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือตื่นออกมาจากความยึดมั่นถือมั่นตื่นออกมาจากความมัวเมาลุ่มหลงตื่นออกมาจากความเห็นผิดนั่นแหละจึงชื่อว่าเป็นพุทธพุทโธเป็นผู้รู้รู้ความจริง เป็นผู้ตื่นตื่นออกมา เป็นผู้เบิกบานเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพราะไม่สามารถจะเอาโลกคือความมืดโลกคือหมู่สัตว์ โลกคืออากาศโลกคือแผ่นดินโลกคือสรรพสิ่งทั้งหลายที่อาศัยการเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เมื่อเป็นเช่นนี้ที่สุด ของโลก ที่สุดของนามเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ความจริงอันประเสริฐ ที่เรารู้เท่าทัน ด้วยสติปัญญา ปัญญาที่เกิดขึ้น ตามความเป็นจริงนั้นพุทโธเกิดขึ้น ธัมโมเกิดขึ้นสังโฆเกิดขึ้นในท่ามกลางใจเรา เราก็จะเป็นผู้สุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนคือเราเป็นผู้ปฏิบัติดีดีอย่างไรที่ว่าปฏิบัติดีก็ปฏิบัติ ของเรา ก็คือ เป็นผู้ปฏิบัติดี ดีอย่างไรก็ดีอย่างพุทธะ ไม่เอาความพอใจไม่พอใจมาเป็นเราไม่เอาความสุขความทุกข์มาเป็นเรา มันก็ดีดีตรงที่เราไม่เป็นนั่นแหละ อุชุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติตรงตรงตามที่พระพุทธเจ้าท่าน ตรัสรู้ตรงตามที่พุทธเจ้าท่านสอนตรงตามสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้คือพระธรรมคือความจริงนั่นแหละ เราจะหลงหรือไม่หลงมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่ถ้าเราเป็นพุทธะตามที่พระองค์ ได้ตรัสเอาไว้เราก็จะเป็นปริเฉท ยกจิตของเรา สร้างความรู้ อันยิ่งเกิดขึ้น ญายะปฏิปันโนก็คือเรียนรู้ ตามพระอริยบุคคลทั้งหลาย ตามพระศาสดาได้พร่ำสอน ตามความจริงที่เกิดในความจริงอันประเสริฐที่พระองค์ ได้เข้าไปเรียนรู้ได้เข้าไปตรัสรู้ เราก็เดินตามรอยยุคลบาทนั่นเองไม่ใช่ของแปลกของใหม่เลย เพราะนั้นการเรียนรู้อย่างนี้ สามีจิปฏิปันโน เราก็จะเป็นเจ้าของธรรม ตามที่พระองค์ ได้ตรัสรู้ เราจะเป็นเจ้าของธรรมที่เกิดขึ้นในกายาวานาคืบของเรา ในตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่นลิ้นได้ลิ้มรสกายได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งใจได้เสวยอารมณ์ อารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีอารมณ์เป็นที่ตั้งของความพอใจอารมณ์เป็นที่ตั้งของความไม่พอใจ ล้วนแต่ เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ ด้วยตัวของเราเองเพราะเป็นอารมณ์ของเราเองฝึกอยู่เสมอ ทำอยู่บ่อยๆปุณะปุนัง เราก็จะเห็นความจริงอันประเสริฐที่เกิดขึ้น จากการประพฤติปฏิบัติ จากการเรียนรู้ โอปนยิกธรรม เรียนรู้ในตัวตนกายยาวานาคือของเรานั่นแหละ เพราะนั้นการเรียนรู้การเข้าไปรู้อย่างรู้เข้าไปในอารมณ์ทั้งปวงที่เกิดขึ้นกับเรา เราจะไม่ต้องไปถามใคร เราจะรู้ว่า อารมณ์พอใจเกิดขึ้นอารมณ์ไม่พอใจเกิดขึ้นในใจของเรา เราจะไม่ต้องไปเสียเวลาไปถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ไหนหรอกว่าฉันโมโหหรือยัง ฉันหายโมโหหรือยัง ฉันงกหรือยังฉันหายงกหรือยัง เนี่ยมันต้องโอปนยิโกนะเข้าไปถามดูไปสอดส่องดู ใน กายาวานาคือในอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และกระดับไปของเราเองนั่นแหละอารมณ์โกรธขึ้นนะเราต้องรู้ว่าเรา เกิดความโกรธขึ้น ปัญญาอุทปาทิปัญญาที่ อุบัติขึ้นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแค่รู้ตามความจริง รู้เห็นตามความเป็นจริงแค่นั้นเอง เพราะการประพฤติปฏิบัตินะ มันเป็น ของเฉพาะตัว ปัจจตังเวทิตภู วินยูหีติวินยูชน คือความจริงที่มันเกิดขึ้นที่ใจเรานั่นแหละ มันก็เกิดขึ้นที่เราได้สัมผัสได้นั่นแหละ มันไม่ได้นอกเหตุเหนือผลอะไรมากมันก็อาศัยนั่นแหละเกิดขึ้น เราพอใจไม่พอใจใครทำไมเราจะไม่รู้ เราชอบเราชังเรารักเราเกลียดทำไมเราจะไม่รู้ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละเป็นสิกขาบท ที่พระบรมศาสดาให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ ให้เข้าใจ รู้แล้วก็วางว่างเบาเย็นสบาย รู้แล้วก็วางว่าง เบาเย็นสบาย เบากายเบาใจเพราะปัญญาเกิด เบากายเบาใจ เพราะสติเกิดเบากายเบาใจเพราะ สัมปชัญญะเกิดผู้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม มันจะถอนความเห็นผิดที่เกิดขึ้นทั้งหลายทั้งปวงในอดีต ก็ดีในอนาคตก็ดีในปัจจุบันก็ดีมันจะมีแต่พระสติที่เกิดขึ้นให้รู้เห็นตามความเป็นจริงแค่นั้นแหละผู้ที่มีสติมีปัญญา ก็ย่อม เป็นผู้ไม่ประมาทผู้ไม่ประมาทก็จะไม่ยึด เอาทุกข์เอาสุขเอาไม่สุขไม่ทุกข์ มาเป็นเราเป็นตัวตนของเราเพราะฉะนั้นในวันนี้ ก็ให้เราได้น้อมจิตน้อมใจของเราฝึกจิตฝึกใจของเราเรียนรู้กายยาวานาคืบที่มันเกิดขึ้นในกับเรานั่นแหละ ต่อไป ให้เราท่านทั้งหลาย น้อมจิตน้อมใจ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวลาโหนตุ
อเวราโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อัพยาปัชชาโหนตุ
อัพยาปัชชาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อนีฆาโหนตุ
อนีฆาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัย
ให้พ้นจากทุกภัย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิ
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
ด
สาธุ
ต่อไปให้เราตั้งจิตตั้งใจ ให้พรเจ้าภาพน้ำปานะอาหาร เครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลาย สัพพโรคาวินิโมตโต สัพพสันตาปวาชิโต สัพพเวรมติกันโต นิพุโตจตุวัง สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจัง